เย็นบ่ อย่าเข้ากัน อย่าเข้ากัน เออ สุดยอด สุดยอด โอ้โห เย็นบ่ เย็นบ่ เอาได้ละ เย็นบ่ โอ้โห น้องๆ ลงเล่นน้ำตาดสะแนน อันนี้เลิกบ่ บ่กล้าไปวะ โอ้ พวกเจ้าอยู่บ้านน้ำดันนี่บ่ อยู่บ้านหยัง
บ้านห้วยไห
อยู่บ้านห้วยไห
แม่น
โอ้ เอาเดินต่อ เอาเดินไปต่อ บ้านห้วยไหแม่นบ่ ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ เข้าอยู่บ่ อยู่บ้านห้วยไหส่ำนี้เป็นสาวแล้วบ่ หรือว่าบ่ ยังบ่ทันเป็นเทื่อ เป็นนักเรียนอยู่บ่ จักปีเขาจั่งว่าเป็นสาว ฮะ